คุณราศีเมษครับในการทำนายดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพ่อพิฆเนศนะครับขอท่านพ่อนะครับที่มีอิทธิฤทธิ์มีบารมีมีบุญญาวาสนามากมากมายนะครับช่วยเมตตานะครับให้ผมเห็นดวงของคุณราศีเมษนะครับประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีเมษครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดหนึ่งนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนี่นะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ โอเคคุณราศีเมษนะครับไปดูดวงชะตาของคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกนะครับ Happy Birthday สำหรับท่านทั้งหลายนะครับที่เกิดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับโอเคไปดูเรื่องหน้าที่การงานกันก่อนนะครับหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับมีไพ่ Strength ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกนะครับดวงหน้าที่การงานเดือนนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไพ่ Strength เนี่ยครับเป็นไพ่ Major นะครับเป็นไพ่ Major แล้วก็เป็นไพ่ที่แบบความหมายดีนะครับดีมากๆโอกาสจะประสบความสำเร็จก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับเพียงแต่ว่านะครับเอ่อมันไม่ได้ หน้าที่การงานเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณฟาดฟันนะครับดังนั้นก็ระวังให้ดีนะครับแต่ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะครับคุณจัดการเรื่องพวกนี้ให้หมดให้ให้ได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 ้แล้วก็ได้ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าให้ระวังให้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับคุณกำลังยืนอยู่ทางสองแพร่งถ้าคุณไปถูกทางนะครับโอกาสที่การงานเจริญ ร่ำเอ่อเจริญก้าวหน้าแล้วก็เงินทองร่ำรวยมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าคุณเดินทางผิดเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเงินทองนะครับจะหมดไปหน้าที่การงานที่คาดหวังมันจะสูงสูงมันก็อาจจะลดต่ำลงนะครับแล้วผมอยากจะเตือนนิดนึงนะครับ เดือนนี้ให้ระวังนะครับประเภทเพื่อนร่วมงานลูกน้องอะไรพวกนี้คนรอบข้างให้เราดีนะครับมันมีประเภทประจบสอพอเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับเห็นคุณหน้าที่การงานดีอยากเข้ามาเกาะนะครับอยากจะมาหาผลประโยชน์อะไรพวกนี้ให้ระวังให้ดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับอย่างที่บอกนะถ้าคุณเดินถูกทางนะครับเพราะว่าการงานคุณมันเหมือนกับเดินอยู่ทางสองแพร่งอ่ะมันมีหนึ่งแพร่งไปแล้วดีอีกแพร่งหนึ่งไม่ดีถ้าคุณเลือกทางผิดเนี่ยเงินทองเนี่ยนะครับดูแล้วมันจะ ลดต่ำลงเลยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับเดือนนี้หลีกเลี่ยงประเภทร่วมทุนร่วมอะไรกับใครเนี่ยนะครับใครลงใครชวนมาร่วมหุ้นตรงนั้นตรงนี้นะครับหลีกได้หลีกนะครับเดือนนี้ไม่เหมาะสำหรับการร่วมลงทุนเลยนะครับดูแล้วมันมีประเภท ก้าวไม้เท้าขึ้นด้วยก้าวไม้เท้าเนี่ยสำหรับนี้ไม่ดีนะมันหมายถึงคนหลอกลวงให้คุณตายใจนะครับ งั้นดังนั้นนะครับเดือนนี้หลีกเลี่ยงนะครับและอีกเรื่องนึงนะครับให้ระวังให้ดีเลยนะครับประเภทขอยืมตังค์นะครับขอยืมตังค์ไปแล้วไปเลยไม่ได้คืนนะครับแต่ก็ต้องรู้จักวิธีปฏิเสธนะครับเพราะว่าเวลาใครมายืมตังค์แล้วเราไม่ให้ตังค์เนี่ยระวังนะครับมันทุบหัวเอานะครับเพราะว่า อันนี้ไม่ได้พูดเองนะถ้าดูข่าวหนังสือพิมพ์นะครับก่อนหน้านี้มีพม่าไปยืมตังใครนะครับแล้วเขาไม่ให้ยืมตังเนี่ยมันทุบหัวเลยนะครับระวังให้ดีเลยนะครับหาวิธีปฏิเสธให้ดีนะครับเนียนๆนิดนึงนะครับส่วนความรักนะครับความรักคนมีคู่นะครับมี เก้าดาบขึ้นนะครับก็ต้องบอกนะครับคุณคิดมากนะครับคิดมากแล้วก็คิดไปเองนะครับเอ่อคู่ครองคุณเนี่ยเขาอาจจะต้องเดินทางไปติดต่องานต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเดินทางอะไรไปติดต่องานนะครับคุณก็คิดเองนะครับมโนไปเลยนะครับต้องบอกนะครับการงานคู่สมรสคุณก็ดีนะครับเป็นอัศวินถือไม้เท้ากำลังคึกคักคึกคักเพียงแต่ว่าคุณมโนไปเองนะครับว่าเออเขาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือไปติดต่องานนะครับจะไปกินตับใครหรือถูกใครกินตับเนี่ยนะครับคุณมโนไปเองนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับทำใจ นิ่งๆกับเขาไว้นะครับส่วนความรักคนโสดโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับความรักคนโสดนี่ให้ระวังดีนะครับมีสามดาบนะครับแล้วสามดาบสำหรับนี้เจ็บปวดมากนะครับนอกจากมี ดาบสามเล่มแทงหัวใจแล้วนะครับมันมีแมงป่องแมงมุมพิษแมงมุมพิษรอกินอยู่นะครับดังนั้นคบใครชอบใครตรวจสอบประวัติเขาซะก่อนนะครับว่าเขามีคู่รักคู่ครองคู่สมรสหรือเปล่าหรือว่าเขามาหลอกลวงเราเนี่ยนะครับเพราะว่าแนวโน้มคุณจะถูกหลอกเรื่องพวกนี้เยอะนะครับและต้องบอกนะครับถึงแม้นะครับผมจะเตือนเอ่ยคนรอบข้างจะเตือนคุณคุณเอ่ยนะครับว่าเอ้ยคนนี้ที่คุณจะไปคบมันมีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วแต่ต้องบอกนะครับคุณก็ไม่ฟังนะครับตอนนี้หน้ามืดตามัวเลยนะครับในเรื่องความรักทั้งนั้นนะครับพิจารณาให้ดีนะครับก่อนจะคบใครเนี่ยครับ คุณราศีพฤษภครับในการทำนายดวงของคุณในเดือนนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพ่อพิฆเนศนะครับท่านพ่อที่มีแต่ความเมตตามีอิทธิฤทธิ์มีบารมีมากมายเนี่ยนะครับขอท่านพ่อพิฆเนศนะครับช่วยเปิดดวงชะตาของคุณราศีพฤษภนะครับให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีพฤษภครับก่อนจะไปดูดวงชะตาของคุณนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับโอเคคุณราศีพฤษภครับไปดูดวงชะตาคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับต้องบอกนะครับเดือนนี้นะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้มีสติให้ดีเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับเพศภัยมันจะมีรอบด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักครอบครัวนี้นะครับดูแล้ว คุณต้องใช้สติมากๆนะครับถ้าไม่ใช้สติเนี่ยโอกาสจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับโอเคไปดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยนะครับดูแล้วนะครับมันมีไพ่เจ็ดเหรียญนะไพ่เจ็ดเหรียญในสำรับนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเหมือนคุณกำลังนอนๆอยู่นะครับแล้วก็มีผีนะครับมาเอาเงินเอาทองคุณไปเนี่ยนะครับมาแอบเอาเงินเอาทองไปตอนที่แบบคุณนอนหลับนี่นะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับเดือนนี้นะครับให้ระวังนะครับถ้าคุณทำงานประจำนะครับประเภททำงานบริษัทให้ระวังผลงานคุณให้ดีนะครับผลงานคุณเนี่ยคุณอุตส่าห์คิดมาแทบตายเลยนะครับอย่านะครับให้ระวังให้ดีนะครับมันจะมีประเภทเอ่อ เพื่อนร่วมงานนะครับหรือทีมงานเดียวกันนะครับแอบเอาผลงานคุณนะครับไปเสนอเจ้านายแล้วก็ไปแบบว่าเฮ้ยทำว่าเขาคิดเองอะไรเงี้ยขโมยผลงานอะประมาณนั้นนะครับหรือถ้าคุณทำงานเพศหุ้นส่วนนะครับก็ให้ระวังให้ดีนะครับดูแลหุ้นส่วนเดือนนี้คิดกับคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคิดจะโกงโกงทั้งผลงานโกงทั้งเงินทั้งทองคุณเนี่ยนะครับระวังนะครับเดือนนี้เรื่องหุ้นส่วนให้ระวังให้ดีเลยนะครับหรืออีกกรณีนะครับถ้าตอนนี้เดือนนี้นะครับคุณรู้สึกว่าเออผลงานก็ถูกโกงทำงานก็ไม่เจริญคิดจะเปลี่ยนงาน เออเดือนนี้ไม่เหมาะนะครับจะเปลี่ยนงานจะลาออกจะไปหางานใหม่เนี่ยนะครับเพราะดูแล้วนะครับมันจะหนีเสือแล้วไปปะจระเข้นะครับแล้วเป็นจระเข้ที่ตัวใหญ่กว่าเสือเลยครับระวังนะครับเดี๋ยวจะโดนจระเข้แดกเอาเนี่ยนะครับโอ้โหดูแล้วหนักนะครับอยู่ที่เดิมก่อนนะครับอย่าพึ่งนะครับมีเรื่องอะไรก็ใจเย็นอดทนไว้นะครับเรื่องเงินเรื่องทองก็เช่นเดียวกันอย่างที่บอกเนาะดูแล้วอาจจะมีขโมยผลงานคุณหรือคุณอาจจะถูกขโมย ผลประโยชน์จากหุ้นส่วนไปนะครับเงินทองคุณก็เหลือประเภท เด็กเด็กถือถ้วยนะครับเหลือเงินเงินทองทองนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับแถมนะครับเดือนนี้นะครับ ไปลงทุนกับใครนะครับเงินทองที่มีเหลือน้อยเนี่ยนะครับเอาไปลงทุนกับใคร หรืออะไรก็แล้วแต่หรือให้ไปใครกู้ยืมอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีไพ่ Justice ขึ้นมานะครับ Justice สำหรับนี้ไม่ดีนะครับโอ้โหตาช่างเอียงกระเท่เล่เลยนะครับ เป็นไปได้นะครับลงทุนกับใครถูกโกงให้ตังใคร ยืมตังไปไม่ได้คืนนะครับแล้วเดือนนี้นะครับคิดจะซื้อมันมี Wheel of Fortune ด้วย คิดจะซื้ออสังหาซื้อบ้านซื้อคอนโดทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะครับอย่าเพิ่งซื้อนะครับเดือนนี้ไม่เหมาะกับคุณนะครับราศีพฤษภซื้อไปแล้วนะครับดูแล้วมีปัญหาเพียบเลยนะครับดูแล้วนะครับดังนั้นนะครับเป็นไปได้นะครับเมษาอย่าเพิ่งซื้อนะครับเราไปดูพฤษภามิถุนาอีกทีนะครับว่าท้องฟ้ามันปลอดโปร่งหรือยังนะครับช่วงนี้นะครับถ้าจะซื้ออสังหาเนี่ยใจเย็นนิดนึงนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับความรักคนมีคู่นะครับถ้ามันมีเรื่องตะลิดตึ๊ดชึ่งมีเรื่องอะไรเข้ามาอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับคุณใจเย็นนะครับใช้คำนี้นะครับใจเย็นตั้งสตินะครับถ้ามันสุดๆจริงๆเนี่ยนะครับผมแนะนำนะครับกลับไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่หรือแยกกันอยู่สักพักดีกว่านะครับแล้วพอหลังจากนั้นนะครับทุกอย่างมันเริ่มแบบปลอดโปร่งนะครับไอ อะไรที่มันเคยมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะแบบค่อยๆคลี่คลายไปนะครับเพราะว่าเดือนนี้ก็ดูแล้วเรื่องคู่ครองคู่สมรสนี่ก็น่าจะดูแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับดังนั้นใจเย็นให้ดีเลยครับส่วนความรักคนโสดนะครับโดยเฉพาะคนโสดประเภทชอบสะสมแต้มนะครับหมายความว่ารักคนนี้นะครับเอ่อใช้มาสักพักเบื่อทิ้งทิ้งนะครับไปหาคนใหม่นะครับเอ่อเดือนนี้มันไม่เหมาะจะทำวิธีนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันจะมีชายหนุ่มใหญ่นะครับอายุมากกว่าคุณนะครับหรือมีสาวใหญ่อายุมากกว่าคุณนะครับ perfect มากเลยนะครับฐานะดีรูปร่างหน้าตาดีดูแล้วมีสตุ้งสตางค์นะครับแต่ถ้าลองไปคบไปเป็นแฟนเขานะครับโอ้โหต้องบอกนะครับตุ๊บตับเลยนะครับต้องบอกนะคนนะครับตีนทั้งนั้นเลยนะครับตุ๊บตับตุ๊บตับมาหนึ่งก็คือเจ้าของเขานะครับสองคือไอ้คนที่ดูแล้วเหมือนเหมือนกับจะมาเปย์คุณเนี่ยนะครับไปไปมานะครับมันจะเอาตังค์คุณไปด้วยนะครับดูแล้วอย่างที่บอกเนาะตีนมาทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นคบใครชอบใครในเดือนนี้นะครับคุณคนโสดดูให้ดีซะก่อน คุณราศีเมถุนครับในการทำนายดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพ่อพิฆเนศนะครับขอท่านพ่อผู้มีบุญญาบารมีเนี่ยนะครับท่านพ่อผู้มีความเมตตามีอิทธิฤทธิ์มากมายนะครับขอท่านเมตตานะครับช่วยให้ผมเห็นดวงชะตาคุณราศีเมถุนนะครับได้อย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับคุณราศีเมถุนก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมนี่นะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับโอเคคุณราศีเมถุนไปดูดวงชะตาคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับต้องบอกนะครับในเรื่องการงานการเงินเนี่ยดีโคตรๆเลยนะครับแต่เรื่องความรักเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับดูแล้ว หนักหนักนิดนึงนะครับเอาไม่นิดนึงอะเยอะเหมือนกันนะอ่าโอเคไปดูดวงชะตาเลยนะครับดูเรื่องหน้าที่การงานหน้าที่การงานกันก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยมีสองถ้วยนะครับสองถ้วยในสำรับเนี่ยดีมากๆนะครับก็ต้องบอกนะครับหมายความว่ายังไงนะครับการงานคุณเนี่ยนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะได้รับการเกื้อหนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยนะครับดูเหมือนนะครับทุกอย่างจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไปหมดเลยนะครับเพราะว่าดูจากไพ่รอบข้างก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วแถมนะครับถ้าคุณอยากจะไปเริ่มต้นงานใหม่นะครับเบื่องานเก่าอยากจะเริ่มงานใหม่ก็ต้องบอกนะครับดีมากๆเลยนะครับมีหนึ่งถ้วยด้วยอ่ะนะครับหนึ่งถ้วยขึ้นมาในอ่ะต้องบอกนะครับหนึ่งถ้วยในสำรับนี้ความหมายดีมากๆเลยนะครับนอกจากคุณจะได้งานการใหม่ที่ดีแล้วนะครับยังมีกาเนี่ยนะครับมีนกกาเนี่ยนะครับคาบเหรียญมาด้วยนะครับก็หมายความว่าการงานใหม่นะครับอาจจะนำมาซึ่งเงินเงินทองทองนะครับมาแบบโอ้โหแบบ โอ้โหชื่นใจอ่ะนะครับก็ต้องบอกนะครับคุยอย่างนี้เลยนะครับถ้าอยู่ที่เดิมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าคุณมีสองถ้วยนะครับก็ยังให้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนงานใหม่ก็โอเคงานใหม่ก็ดีดีนะครับก็ยังไม่ได้ยังไม่แน่ใจว่าไหนมันดีกว่ากันแต่ว่ามันมีโอกาสทั้งสองทางนะแต่ถ้าเบื่อเบื่ออาจจะใช้คำนี้นะเบื่อเบื่อเปลี่ยนงานใหม่ก็ดีนะครับแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรือจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับก็จะมีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีเลยนะครับดูแล้วเรื่องการงานเนี่ยนะครับดูแล้วหนทางมันเป็นสีชมพูไงก็ไม่รู้นะครับดีมากๆคุณเมถุนเดือนนี้ที่ดีนะครับตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยนะครับอย่านั่งนั่งนอนนอนเกาสะดือนะครับทักว่าดีแล้วก็ทำให้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนเรื่องเงินทองก็ต้องบอกนะครับอันดีโคตรๆเลยที่ก็ดีใหญ่เลยนะครับมี Temperance ขึ้นมาด้วยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับการการเจริญก้าวหน้าแล้วนะครับเงินทองมันก็ไหลมาเทมาเป็นปกตินะครับไม่ต้องทายอะไรมากเลยนะครับแล้วมีสามไม้เท้าขึ้นด้วยนะครับสามไม้เท้าเอ่อหน้า หน้าไพ่สามไม้เท้านี้อาจจะแตกต่างจากทั่วๆไปนะครับและอาจจะออกแนวโหดๆนิดนึงนะแต่ว่าความหมายหมายความว่าหมายความว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเดือนนี้จัดการได้หมดสิ้นนะครับไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ยหมอบแทบเท้าเลยนะครับแล้วก็มี Wheel of of Fortune ด้วยนะครับแล้วดูจากไพ่รอบข้างเนี่ย Wheel of Fortune มันหมุนไปทางที่ดีนะครับเงินทองไหลแม่เทแม่เนี่ยครับตอนนี้เต็มโอ่งน้ำใบใหญ่ๆเลยนะครับรอน้ำซึ่งมันหมายถึงเงินเงินทองทองเลยนะครับแบบโอ้โหไหลมาเทมาเลยเพียงแต่ว่าถ้าจะซื้ออสังหานะซื้อบ้านใหม่คอนโดใหม่อะไรพวกนี้นะครับดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวคิดมานั่งดูดูเนี่ยเฮ้ยไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะนะครับใจเย็นรอสักนิดนะครับรอไปพฤษภามิถุนานิดนึงนะครับดูแล้วเออไอประเภทย้ายบ้านใหม่นี่ไม่เหมาะเท่าไหร่นะย้ายงานใหม่ยังดีนะย้ายบ้านใหม่นี่ไม่เหมาะเลยนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับอีกทนอีกสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะการงานการเงินอย่างที่บอกนะครับดีโคตรๆเลยเฮงๆนะครับแต่เรื่องความรักนี่ไม่ดีนะครับเอาเรื่องความรักคนมีคู่ก่อนนะครับไพ่แรงคนมีคู่นี่เป็น Hanged Man แล้วนะครับโอ้โห Hanged Man เนี่ยไม่ต้องอธิบายนะ Hanged Man นี่ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรเลยนะครับจากเดิมนะครับมีสามถ้วยรักใคร่ปองดองกันดีนะครับต่อมาเนี่ยครับเหลือเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับอยู่คนเดียวก็หมายความว่ายังไงมันอาจจะมีเรื่องทะลิดติดชึ่งนะครับจนแบบเอ้ยมันก็คุณก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วนะครับเราแบบ อย่างเบาๆก็เออเขาเรียกอะไรอ่ะแยกแยกกันแยกที่นอนกันอยู่นะอย่างหนักก็อาจจะ ทางใครทางมันเลยนะครับดังนั้นนะครับใจเย็นตั้งสติให้ดีนะครับคิดถึงวันเก่าๆนะครับที่เคยมีความรักหวานชื่นกันนะครับให้ดีก่อนจะตัดสินใจแล้วก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับดวงนี้มันแรงนิดนึงนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆก็แยกบ้านกันอยู่แยกที่นอนกันอยู่ก็โอเคนะครับเผื่อทุกอย่างมันทุเลาลงนะครับ ส่วนความรักคนโสดนี่ก็โอ้โหนะครับต้องบอกนะครับดูแล้วมีไปคบใครชอบใครนี่นะครับก็เจอคนไม่จริงใจเลยนะครับมีคนประเภทหน้าเงินหวังเงินเงินทองคุณนะครับจะนำมาซึ่งภาระนะครับเป็นภาระให้คุณนะคือมันจะมาเกาะเอาเงินเอาทองคุณนะครับสุดท้ายคุณเนี่ยนะครับเป็นแปดดาบเลยนะครับแล้วแปดดาบในสำรับเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับนี่นะครับไปเออมีดาบอยู่รอบๆแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ยังถูกห้อยคอแขวนคออยู่นะครับโอ้โหเจียนอยู่เจียนไปเลยนะครับดังนั้นนะครับเดือนนี้นะครับคิดว่าเป็นโสดดีกว่านะครับจะไปกินอะไรจะไปเที่ยวตรงไหนไปคนเดียวดีที่สุดเลยนะครับอย่าไปหาอะไรแบบไอ้มันแบบเออไปคบคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมาให้มันแบบเออลำบากใจนะครับอยู่คนเดียวดีที่สุดครับ สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์สามชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับสามชั้นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็ยี่สิบสี่ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็หนึ่ง ร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับ หน้าบ้านเนี่ยกว้าง หก เมตรเลยนะครับ จอดรถได้สองคันนะครับ สภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ ถึงผ่านถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับ หมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับ รปภเนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับ แถมมีนะครับรอบรอบหมู่บ้านเลยนะครับ มี ซี ซี ที วี รอบหมู่บ้านเลยนะครับ ตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับ จะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับ ตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับ แล้วตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับ ก็เป็นเซเว่นนะครับ แล้วเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับ สนใจนะครับ ดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ และย้ำนิดนึงนะครับ ทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ